จากคลิปก่อนก็คือ ให้มาเบิ่งว่า คลิปก่อนทางไปนาเนาะ ประเทศไทยเพิ่น มันก็บ่ได้ปูทางดำเบิดดอก มันก็มีบางจุดบางหม่องที่เพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดดอก มันก็มี อันนี้ก็คือทางบ้านเฮาคือเอิ้นว่าทางเกวียนเนาะ โอ้ ทางเกวียนทางไปนาเพิ่นวันนี้ มันก็บ่ส่ำใดเด้ มันก็บ่ได้มีขุมมีบ่อเด้ มันก็บ่ส่ำใดเด้ มันก็ถนนมันก็ขับเข้าดี แต่ว่าคันว่าฝนตกมันก็มีปัญหาแน่ล่ะ แต่ว่าข้อยงึดอย่างหนึ่งเด้อ ข้อยงึดอย่างหนึ่ง ให้ซุมเจ้าเบิ่ง เนี่ย เนี่ยเบิ่ง เจ้าเบิ่ง อันนี้คือเอิ้นหยัง เขาเอิ้นว่า โครงการอีหยัง เขาเอิ้นว่าโครงการ มันสิมีโครงการผู้รับผิดชอบเด้ โครงการก่อสร้างองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุม หมู่ที่ 16 บ้านขนาดมอญใต้ ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ 32150 โทรศัพท์ 044 อิหยังก็ว่าไป ก็ซื่อมา ชื่อโครงการมีหยังแหน่ จากผู้ใดไปฮอดไส หมู่ 13 กว้างเท่าใด ยาวเท่าใด เสริมดินเท่าใด มีเงื่อนไขบอก งบประมาณส่ำใดนี่ เจ้าเบิ่งนี่ มันบอกเบิด สัญญาเป็นจั่งใด วันเฮ็ดสัญญา วันสิ้นสุดสัญญา คือว่าเฮ็ดจักมื้อจักแล้ว ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ด ผู้ใดเป็นผู้ควบคุม ผู้ใดเป็นคนตรวจฮับ นี่ เบิ่ง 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 คันว่ามันเปมันเพจั่งใดก็ด่าซุมนี้ได้เลย นี่ละ เอิ้นว่าประเทศประชาธิปไตย เพิ่นบอกเบิด โปร่งใส เนี่ย มาเบิ่งนี่ ผู้กระทางไปนา อันทางดำที่ข้อยถ่ายเบิ่ง อันคลิปก่อนนั่นล่ะ เพิ่นก็มีป้ายบอกหยุด โอ้ มาตรฐานขนาด <coughs> เนี่ย ให้เบิ่งนะ ให้เบิ่งเด้อ นี่ อันนี้มันก็มีอยู่ในระเบียบ อันนี้เขาเอิ้นว่า โครงการเสริมสร้างถนนดิน มันก็เป็นถนนดินเด้ นี่ ถนนดิน มันก็ยกสูงขึ้น เสริมดินสูงเฉลี่ย 0.5 เมตร มันก็ต้องเสริมดิน ก็ตามที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ มันอยู่ในระเบียบเด้ เพราะว่าหยัง เพิ่นบ่ให้น้ำมันท่วม ยามนั้นมันสิได้บ่ได้ยาก บ่คือบ้านเฮาเด้ โอ้ย ถนนเป่เพ งบประมาณก็จักอยู่ไส ชาวบ้านก็ได้แต่มาเฮ็ดกันเอง เฮ็ดกันเองโดยที่ว่าไผเป็นผู้ควบคุม ต้องเสริมเหล็กบ่ ถนนคอนกรีตซุมเจ้าเฮ็ดน่ะ มันได้มาตรฐานบ่ เฮ็ดได้จักปีมันก็เป๋ มันก็เพ มันก็พังคือเก่า มันบ่คือถนนบ้านเขาเจ้าเด้นี่ เนี่ย เจ้าเบิ่งเถาะ ข้อยบอกอีกอย่างหนึ่งเด้อ ก็คือว่าในแต่ละปีเพิ่นสิเอิ้นว่าปีงบประมาณ มันก็ต้องมีค่าบำรุงซ่อมแซมเด้ มีค่าบำรุงซ่อมแซม บ่แม่นว่ามันสิบ่เพบ่พังจั่งใด มันก็มี แต่เพิ่นก็มีงบไว้ท่าเรียบร้อย ยามนั้นน่ะ นี่เจ้าเบิ่ง เนี่ย เสาป้ายจราจรบอกหยุดเพิ่นก็มั่นคงเด้ เป็นเสาคอนกรีตอย่างดี เนี่ย ยึดน็อตอย่างดี นี่แหละเขาเอิ้นว่า ถนนไปนาประเทศไทย มันก็มีสองแบบ แบบทางดำก็มี แบบทางดินก็มี พุ้น ได้ยินเสียงเขาเจ้าตัดหญ้าบ่ สิเดินทางไปไสมาไสมันก็สะดวก ยามนั้น ยามเกี่ยวข้าวก็แก่ข้าวแก่หญ้าแก่หยังได้ก็สบาย นี่แหละ ต้นไม้ต้นหยังก็หลายเด้ แคมทางนี่ เจ้าเบิ่งนะ <sighs> อ่ะ ส่ำนี้แหละ แล้วแต่สะออนเพิ่นดอก คนลาวเฮายามใดสิมีถนนดีๆ จั่งซี้ครับ คือประเทศไทยแหน่ <laughs> งึดหลาย อ่ะ ส่ำนี้ล่ะ สบายดี